โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์ที่ตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่ สอง ตำบลนาคู อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สอง หก สาม เก้า สาม ตราประจำโรงเรียน รูปฟันเฟือง มือ ต้นไม้ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู อักษรย่อ นคพ พุทธสุภาษิตประจำโรงเรียน ทันโตเศโธมนุษเสสุ ความหมาย ผู้ฝึกตนได้เป็นผู้เจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเรืองศักดิ์โพล่า รองผู้อำนวยการ หนึ่ง นายอรุณวรรณทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน สอง นางวัฒนากุลเกลี้ยง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานอำนวยการ สาม นางประพัฒน์ศรีทรังสี รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคล สี่ นายสมพศตรัสศรี รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ห้า นายองค์อาจแสนมาโนช รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป องค์ประกอบข้อที่หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้ พิจารณาสาระสำคัญที่จะกำหนดในมาตรฐานตัวบ่งชี้ที่จะสะท้อนอัตลักษณ์และมาตรฐานส่งเสริมของสถานศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาให้กลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและนอกสถานศึกษาทราบ องค์ประกอบข้อที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการโดยแต่งตั้งคณะทำงานรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในด้วยจุดเด่นจุดที่ควรพัฒนาและสภาพภายนอกด้านโอกาสอุปสรรคในการจัดการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาพภายในและสภาพภายนอกของสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบการวิเคราะห์ตามแนวทาง เอส ดับเบิลยู โอ ที Analysis นำผลวิเคราะห์ทั้งภายในและภายนอกมาประมวลเป็นวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายอัตลักษณ์เอกลักษณ์และมาตรฐานการส่งเสริมของสถานศึกษา กำหนดกลยุทธ์ระดับองค์กรตัวชี้วัดความสำเร็จและชื่อโครงการ กิจกรรมให้สอดคล้องและครอบคลุมกลยุทธ์จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาโดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกขั้น องค์ประกอบข้อที่สามจัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนจัดทำโครงสร้างหรือระบบการบริหารงานที่เอื้อต่อการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามภารกิจการบริหารสถานศึกษาที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตรา สามสิบเก้า และกฎกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดผู้รับผิดชอบ โดยจะทำคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจนให้เป็นไปตามความเหมาะสมกับบริบทสภาพแวดล้อมและจำนวนบุคลากร จัดระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ครอบคลุมเป็นปัจจุบัน สะดวกต่อการเข้าถึงและการให้บริการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ในการบริหารและการพัฒนาการเรียนการสอน องค์ประกอบข้อที่สี่ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ดำเนินการตามโครงการที่มีในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาตามลำดับของโครงการก่อนหลัง กำหนดระยะเวลาของการปฏิบัติงานตามแผนจะเป็นการลงมือปฏิบัติตามโครงการ มีการมอบหมายงาน การจัดสรรทรัพยากร การประสานงาน การควบคุมการปฏิบัติงานเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย องค์ประกอบข้อที่ห้าจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนวางแผนการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา รายงานผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาและรายงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบข้อที่หก จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การเตรียมการประเมิน เป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากร แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ดำเนินการประเมิน หนึ่ง วางแผนปฏิบัติงาน มีการกำหนดเป้าหมายแนวทางการดำเนินงานระยะเวลา งบประมาณ เตรียมเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน สอง ดำเนินการตามแผน เป็นการส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตามให้การนิเทศ สาม ตรวจสอบผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษา วางกรอบการตรวจสอบจัดทำเครื่องมือการประเมิน กำหนดเกณฑ์การประเมิน ดำเนินการตรวจสอบและสรุปผลการตรวจสอบ สี่ นำผลการประเมินคุณภาพภายในมาปรับปรุง หนึ่งจุดสาม จัดทำรายงานผลการประเมิน องค์ประกอบข้อที่ เจ็ด จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานการประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ วิเคราะห์และแปลผล เขียนรายงานประจำปีของสถานศึกษา นำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พิจารณาให้ความเห็นชอบ รายงาน และเปิดเผยต่อผู้เกี่ยวข้อง องค์ประกอบข้อที่ แปด จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง นำข้อมูลสารสนเทศต่างๆที่สถานศึกษามีอยู่ มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสอง สร้างและใช้ความรู้ขององค์กร เป็นไปเพื่อให้องค์กรบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดสาม การสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ เป็นการนำผลการประเมินด้านต่างๆของสถานศึกษา มาใช้ในการกำหนดแผนปฏิบัติงานของสถานศึกษา ให้มีความสอดคล้อง เหมาะสม และทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เป้าหมาย การจัดการศึกษาของสถานศึกษา
นคปนามย่อของนาคู